มากันที่เรื่องแรกค่ะ ในส่วนของนราธิวาสค่ะ สั่งปลดล็อกยกเลิกเคอร์ฟิวคุมเข้มชายแดนทันที ระบุสถานการณ์คืนสู่ปกติหวังฟื้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวพลตรียอดอาวุธพึ่งพัก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้ลงนามในประกาศของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ 30/2569 โดยเนื้อหาระบุว่าตามที่ทางหน่วยได้เคยออกประกาศเรื่องการเพิ่มมาตรการเข้มงวด บริเวณจุดผ่านแดนและห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนดเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 เพื่อควบคุมสถานการณ์ในความไม่สงบพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนั้น ล่าสุดจากการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่พบว่าภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากการก่อเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้แล้ว ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนกลับสู่สภาวะปกติรวมถึงเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและที่สำคัญคือเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดทางหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสจึงเห็นสมควรให้ยกเลิกประกาศฉบับดังกล่าวส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม 2569 เป็นต้นไปจะไม่มีการห้ามออกนอกเขตสถานในเวลาที่กำหนดและมาตรการคุมเข้มพิเศษบริเวณจุดผ่านแดนจะกลับเข้าสู่ระบบปกติซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงที่ต้องการรักษาความปลอดภัยควบคู่กับการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ